ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่มากินมาทานน้ำเหล้านะครับผม จะดึงศิลปินนะครับ
อย่าดึงดาบสิอย่าดึงดาบ
อยากมึงตกห้างเนาะ วันนี้มาเป็นผู้จัดการกำนันแพครับพี่น้อง
ครับขอบคุณครับผม ครับผม เต็มถุงนี่กับเมียบ้านตะหลากันน่ะ ไม่เป็นไรครับ สมกับมากไก่ได้ไหมเว้ย
คาดหวังปนันติกำนันเดี๋ยวนี้แหม
ขอบคุณว้ายมาหอดพี่กันบ่ได้เพราะเต็มถุงบ่เมียบ้านกันแล้วกันละ
พี่น้อง จ่ายค่าแท็กซี่เดินทางไปกำลังใจมือนี้มันก็ดีที่สุดแล้วกำนันแพ้
เอา ครับ เอายิ้มงามๆอย่าเจ้ายิ้มงามๆ
โอ้ยเจ้าเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้แหม
ถ่ายรูปดิ
ถ่ายรูปจังไหน
เอาก็เพื่อนบอก
เจ้าไปถ่ายรูปเพื่อนได้หยัง
เจ้าฟังเขาบอกเพื่อนว่าเข้าใจ
เพื่อนมาจังไหน
ถ่ายรูปไปเยอะเนี่ย เอาเยอะจะ
หมายถึงไทยเจ้ากับเล่าแหม
ถ่ายอะไรโอ้ไม่สงสัยครับเจ้า
เซลฟี่เจ้ากับเพื่อนโอ้
เขาไม่เข้าใจเนาะ
ย จังแม่นบ่ให้เกียรติเจ้าภาพข้างนอกหนากะบ่แต่ง
เอียง
หนากะบ่แต่ง
โอ้ยเป็นแต่ชุบผู้ให้ล่ะแจ้งหนาขึ้นมาหาคน มา สมบูรณ์เขามาแต่งหน้าเด้อเขาดีคนหรอก
เป็นศิลปินศิลปินอย่างหน่อยมันก็ต้องทาแป้งตลับ
ก็เข้าใจอยู่ข่อยกระท่าแล้วข่อยท่าแต่ตีสี่แต่มาหอดพุ่นเด้อ มันก็ว่าเหลือละน้อยข่อยขึ้น6 ทุ่มแม่มันแป้งก็เหมือนตัว
เขาก็แจ้งไปที่แรกอยู่แล้วว่าขึ้น6 ทุ่มนั่นน่ะ
ก็เข้าใจอยู่แจ้งแต่ว่าข่อยมากก่อนแต่ข่อยมาหอดตีสี่ของมือว่านนี่ครับ
เห็นบ่
โอ้
นี่ เอาสเปซ
เงินบ่โอ้ แต่ว่า ข่อยของใจอย่างนึงเลยนี่
ของใจนี่หยัง
ข่อยอยากถามเจ้าของร้านนะ
อยากถามเจ้าของร้านว่าจังไหน
เพิ่นคิดจังไหนเพิ่นจังจ้างเจ้าว่าแต่นี่ข่อยอยากถามอยู่เลย
เอา
ว่าคือ
กูเป็นศิลปิน
ก็เข้าใจครับว่าศิลปินได้โจกโลฟ้าผู้อื่นไม่อยากเป็นอย่างเจ้าจ่อจงจ้างได้นี่
พระเอกมารับนี่
พระเอกหมอลำผู้อื่นบ่อืดครับบ่อยสิริชัยกะว่างไปยังจะมาจ้างมา เนี่ย เสียง ฟังเลย ส่วนหน่อยได้รู้จักเจ้าอยู่นี่ เอาขอเสียงคนรู้จักนกพงศกรหน่อย
พี่น้องก็รู้จักเพิ่นมาติดตามสนับสนุนเข้าเนี่ยเอา
ขอเสียงคนรู้จักบอยสิริชัยหน่อยเร็ว เมียบันสลาไป
มักแพ้มึงมาแหกนาแหกนากูขึ้นหกเวทีป่านนี้มาหาพี่น้องโดนๆจะดึงมึงยังเอาไอ้บอยมาเมาเอา
เนี่ย เจ้าประกาศซื้อของเพื่อถือเขาเลยเฉียบซื้อเลย
ประกาศซื้อว่าถือจะไหนกับหมอลำขวัญใจแม่กำนันแพรเสียงที่หก
มันไม่ถือ
อันไหน
คันประกาศซื้อก็ถือของเราเพชรมวลกันนะ หมอลำขวัญใจแม่กำนันแพใจเกินร้อย
มึงมักปานันติ มักบอยสิได้ใช้กูถามดู
เป็นชีวิตจิตใจ
เอาเสียสละแม่มึงละออกกูแถมเข่าให้10 สอบ
จ้างกูก็พ่อไปคันแถมเขา10 สอบคอยพ่อไป
เหตุจังไหนมึงจะสิไป
กูมีรถแก่เนาะที่กูไปจะได้สร้างบ้าน คันว่าแถมเขาคอยไปอยู่
บ่แม่นจังสันนี่แม่ พี่พี่แม่แม่ทุกคนครับไปล่ำใสกะซางบ่เคยว่ามักนกพงศกรบ่เคยว่ามีความยินดีในการในยุวงเสียงดีหกบ่เคยประกาศตั้งแต่ว่ามักใจเกินร้อยมักบอยสิริชัย
อันนั้นคือความจริงออกจากใจครับ แต่ธรรมดาเขาอยู่ใส่
มึงกะย่องกูจักมือนี่เป็นหยังเดี๋ยวนี้แม่
หัวหน้านกเป็นคนที่รูปหล่อครับเสียงดี ร้องเพลงมวน แพ้บอยศิริไทยครับ แม่
นั่นเห็นบ่ใหญ่ไฟว่าแล้วมาสร้างกันนั้นแพ้แท้มาสั่น
เอา อันนี้เป็นแค่การแสดงครับ
แพ้แพ้ตาบาเบียดหนึ่งอยู่ดิ
เนี่ย
มึงมาไอเสียงดีหรือมันบ่ พี่น้อง มักไอร้องเพลงไหมบ่
กะแมนแต่ว่า ก็คือจังเห็นกันอยู่นะ ว่าเสียงเป็นจังไหนแต่ว่าเท่ากับมวนได้แบบสบับตัวไผตัวมันนะครับ